เราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาสองเดือนพร้อมๆกับแฟนคลับเนอะก็รู้สึกใจหายค่ะที่ซีรีส์จบแล้ว
อืม
แล้วก็ทั้ง process ของการเตรียมงานด้วยเนาะพอเราอยู่มันมาตั้งแต่แบบฟักไข่อ่ะ
อืม
แล้วจนมันออกมาเป็นตัวจนตอนนี้เขาเติบโตออกมาแล้ว
อืม
ได้เห็นให้ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกผูกพันค่ะ รู้สึกผูกพันกับ เอ่อ โปรเจกต์นี้มาก ๆ รู้สึกผูกพันกับซีรีส์มาก ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เราเนาะ แฟน ๆ ทุกคนก็แบบรู้สึกแบบใจหายเหมือนกันที่มันแบบจบแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อย่างอย่างวันนี้มีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราหลังจากซีรีส์ผลงานเราจบไปแล้วแล้วก็เออยังมีแฟนคลับมาติดตามให้กำลังใจนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะที่เขายังไม่ลืมเราเนาะถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วอะ
ดีใจ อืม
ก็ยังยังอยากเป็นแอร์ Pure Love ในหัวใจทุกคนต่อต่อไปด้วย
ใช
ใช
ก็แบ่บดี่ใจมากๆที่ได้เจอพวกเขา
ใช่คอยมาให้กำลังใจเนาะ
อืม ใช
มา support พ่วกเรา มาหา เหมือน พ่อแม่มาหาลูก ๆ ในงานโรงเรียนอยู่ทุกครั้งเงี้ย
เออ ใช
ยัง ขอบ่คุณมาก ๆ จริง ๆ อะ
ใช่
แต่ละคนได้อะไรจากการเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่องนี้บ้างจากความรู้สึกประสบการณ์อะไรได้กลับมาบ้าง
ถ้าเป็นหนู หนูได้น้ำตา
เอาทำไมถึงน้ำตาลูก
พี่แอร์จะเป็นเหมือนแบบว่าทุกอย่างที่เขาเลือกอะเขาจะรู้สึกว่ามันผิดไปหมดเลยนะตอนสุดท้ายอะไรเงี้ย แต่พอเราได้รู้จักพี่แอร์จริงๆแล้วอะณเวลานั้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุดของเขาแล้ว
อืม
ก็เลยถ้าถามว่าได้อะไรอะก็คือเลือกตัวเองก่อนละกันนะ เราอะเป็นตัวแทนของการที่แบบว่าเราเลือกคนอื่นก่อนตัวเองเสมออะไรเงี้ย
อืม
ถ้าได้อะไรก็อยากอยากบอกทุกคนว่าให้เลือกตัวเอง your life your choice
อืม
ถ้าได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้ก็ถ้าพูดโดยภาพรวมคือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ choice ในชีวิตอะค่ะที่เราได้เรียนรู้จากทุกตัวละครที่เราแสดงในเรื่องนี้เนาะว่าตัวละครนี้เราเลือกตรงนี้แล้วมันจะนำไปสู่จุดไหน
อืม
มันเป็นความจริงที่มันไม่หนีกันในปัจจุบันนะคะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นชีวิตว่าเราควรจะต้องใช้ยังไงมากๆก็ใช่ค่ะนี่คือนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากซีรีส์เรื่องนี้
อืม ค่ะ ก็จริง ๆ คล้าย ๆ พี่ ๆ ทั้ง สอง คนเนาะ ก็เสริมแล้วกัน เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีความเป็นมนุษย์สูงมาก มันก็จะมีสัจธรรมของมนุษย์เนาะ กับการใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย ทุกการตัดสินใจก็จะมีบทเรียนตามกลับมา เราก็เรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ คนที่ดูก็สามารถแบบเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกัน ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังดูย้อนหลังได้กันไหม
ใช
ได้
ดูย้อนหลัง่ได้ค่ะ
ได้เสมอค่ะได้ตลอด
ใน YouTube ค่ะ
อ่า
ใช่
ตอนระหว่างซีรีส์ on เรามีโอกาสได้ดู feedback จากแฟนคลับบ้างไหมได้เข้าไปอ่านดู react อะไรกันบ้างไหม
โอ้ พวกเรา
ดูตลอด
ทุกเวล
ดู
ทุกเวลา
า
ตลอด
อ่านทุกคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์ม
ยิ่งกว่ากินข้าวอีกค่ะ
ไถหน้าฟีดดูตลอดว่าเขาเออมี
ใช่ค่ะ
feedback ยังไงพูดถึงเรายังไงชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูกันตลอด
อืม ใช่
feedback เป็นไงครับ
ดูกันตลอด
feedback ที่เราอ่าน
โอ้มันเข้ม
สนุก
ก็ดี
ข้น
เขาอยากจะให้เรา
นะ
เนาะ
ทำอะไรแบบ
สนุก
แบ่งทีม
พิเศษพิเศษหรืออะไรแบบนี้ว่าอยากจะเห็นอะไรต่อไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
นี่ก็จะมี จริง ๆ เขามีเป็นการแบ่งทีม
ใช
แบ่งทีมว่า
เอ่อเป็นแบ่งทีม
เป็นที
ทีมแฟนเก่า ทีมแฟนใหม่
อืม
ทีม Love ทีมเพียว ทีมแอร์ เราก็
ใช
enjoy กับการอ่านเรื่องราวตรงนั้น
่
แล้วก็เขาก็จะใส่อารมณ์
ใช่
ใส่ความรู้สึกหลังที่เขาดูอะลงไปด้วย
เออ
เราก็แบบ enjoy กับการอ่าน feedback ตรงนั้น
ใช
เราก็รู้สึก่ว่า เออ ประทับใจ แล้วก็ดีใจที่เราทำให้คนดูแบบอินได้ในตัวละครเนี้ย
ค่ะ
จากที่
ว่ามีคอมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีใจจังเลยที่เรามาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้
ก
มีนะคะ
็จริงๆเขาก็จะชม
เยอะมากเลย
ชมพวกเราอะเนาะว่าเออเล่นได้ค่อนข้างดีตอนแรกเราก็พวกเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่าสิ่งที่เราเสนอไปคนดูจะชอบไหมแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือคนดูค่อนข้างชอบกันเราก็ดีใจมากๆเลยค่ะพวกเราทั้งสามคนเลย
อืม อืม อืม
อืม
จากนี้เรามีโปรเจกต์อะไรจะทำกันต่อไหมอะสามคนสำหรับหลัง
อุ๊ย
ม
เฮ้ย
จากนี้แล้ว
ีโปรเจกต์มีแต่อาจจะยังอาจจะยังพูดได้ไม่มากอืม
มีมีค่ะ ใช่ แต่ว่ามีแน่นอน มี next project แน่นอน
มีแน่นอน
เป็นอะไร
ค่ะใช่
กระซิบ spoil หน่อยได้ไหมฮะว่าที่ที่ให้แฟนคลับได้ลุ้นกันขนาดไหน
เป็น เป็น เป็นติดตามต่อได้ที่ช่อง Motion Mind Entertainment ค่ะ
จริงๆก็คงเดี๋ยวก็มีงานวันเกิดพี่เน
อ๋ออ่ะใช่
เดือน
ใช่จะมีงาน
ใกล้
หน้าค่ะ
แต่แฟนคลับอาจจะคาดหวังไงพอเราพูดแบบเออจะได้เจออะไรนะจะได้เห็นอะไรจะ
วันเกิด
มีมีเรื่อยๆแน่นอนคอนทงคอนเท
ใช่ค่ะ
ใช
นต์ลงแล้วก็โปร
่
อืม
เจกต์หน้าก็พวกเราอยู่ใน process เนอะ
ใช
อืม
อาจจะยั่งพูดไม่ได้มากแต่ว่ามีแน่นอนค่ะ
เร็วๆนี้ค่ะ ติดตาม
อ่ะงั้นฝากผลงานฝากอะไรให้ติดตามกันอีกทีครับ
ก็ฝาก Roller Coaster The Series ด้วยนะคะตอนนี้ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Motion Minds Entertainment ค่ะ
และ
สามารถตีตั๋วได้เรื่อยๆรอบๆทุกๆรอบเลยนะคะ
ใช่ตีตั๋วขึ้นรถไฟเหาะได้ตลอดค่ะ แล้วก็ฝากผลงานพวกเราสามคนหลังจากนี้ด้วยนะคะ ใช่ ก็จะมีผลงานออกมาให้ชมเรื่อยๆเนาะ แล้วก็สำหรับ next project จะเป็นเมื่อไหร่ยังไงก็รอติดตามอัปเดตค่ะ
รอติดตาม
ขอบคุณงาน
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
คะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ